เป็นพั่วเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับเปรี้ยวในช่องโชกุนโชกินมื้อนี้เปรี้ยวได้ผลไม้หลายอย่างพี่น้อง อันนี้มะปรางหวานสั่นไปซื้อแม่ค้าเพิ่นบอกมะปรางหวานแล้วก็มะยม อันนี้จากสวน อันนี้ก็จากสวนเจ้าของอัน ลูกหม่อนจ้ะ เชอรี่มีแค่นี้แล้วก็บักม่วงบักม่วงก็อยู่ต้นอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ซื้ออย่างเดียวคือตัวนี้ ขออันนี้สักก่อน นี่เป็นพวงเลยเป็นพั่วเลย เฮ็ดแบบเร็วๆ กัดบ่กล้า คำใหญ่พุ่น ไหนมันยังไงจ้ะ มันบ่มีหน่วยอ่ะหน่วยใหญ่ไหม มันมีแต่หน่วยน้อยๆจ้ะ เขาเรียก เอาพวกหน่อยจ้ะ มังยมจ้ะ ไหนมัน <coughs> บักปาง บักปางช่วยชีวิตพี่น้อง หวานกว่าหมู่ อันนี้ก็บ่หวานหลายไอ้ผสมหลาย กินบ่เบิดดอกเด้อจ้ะ ฮ้อนคักพี่น้อง เป็นบักม่วงนี่กินซุมื้อ ต้นหน้าบ้านกินซุมื้ออันนี้คือกัน หมากอิหยังลูกหม่อนเลยจ้ะ แดงเต็มต้นอยู่ ห้ามต้นดอกเฮิมๆนะ สู้บักยมบ่ไหวอะ ฮ้อน ฮ้อนแฮง หวานคักพี่น้อง หวานแต่เพิ่นหักอันเนื้อน้อยเห็นไหม เม็ดหลาย พอแล้วพี่น้อง ส้มแฮง ถ้าอันสุกดีๆ นี่หวานเด้จ้ะ พอดีว่าสิเอามากินส้มก็เลยบ่เอาให้มันสุกหลายจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ เปรี้ยวสู้บักยมบ่ไหว ส้มคักพี่น้อง อันนี้ก็ส้ม นี่ก็ส้ม อันเนี้ยตัวซอยตัวเดียวจ้ะ กินบ่เบิดจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ มื้อนี้เปรี้ยวก็ได้ส้มนะจ๊ะ ขอบคุณพี่ๆ กูพูดว่าอะไรกูงง จ้า มื้อนี้เปรี้ยวก็ได้ผลไม้หลายอย่างเลยจ้ะ มีแต่อันจากสวนเจ้าของนั่น มีตัวเดียวที่ซื้อเพิ่นมา แซ่บคัก ทั้งฮ้อนทั้งส้มจ้ะ ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมคลิปมื้อนี้เด้อค่ะ คันมักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจเปรี้ยวนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ